อะไรฮะเล่นเป็นเด็กเป็นเล็กใช้แต่มีด เล่นเป็นแต่มีดเหรอเอาไปละ มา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  มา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  เอาไม้มาเล่นเหรอฮะไอ้เด็กเปรตเนี่ย
Pride feeds their blackened hearts, and thirst must be quenched to fuel hypocrisy. Cleansing flames is the only way to repent. Renounce what made you that kill. Would you speak them to me with your breath so still? It makes me believe the sins never die. Can't wash the blood off our hands. Let the world fear us all. It's just means to an end. Our salvation lies in the sins beyond the truth. Let me suffer now. In my heart, I just know that there's no way to light up the door in his eyes.
เอาละครับ สวัสดีที่ผู้ชมนั้นเราเจอกันกับรายการ Mazer Raid นะครับด้วยคุณอยู่กับเกม Metal Gear Solid V The Phantom Pain นะครับผมนะ จะไปต่อกันที่ภารกิจที่ 23 กันนะครับผมนะ ว่าไงลูกสาว
Please select a mission.
ใส่ชุดสตันนั่นมาให้ โอเค เดี๋ยวไปดูภารกิจกันกับไวท์แมมบ้า จะเป็นภารกิจที่ ไปที่หมู่บ้านของมาซาวิลาเจ้านะเฮ้ยมาซาวิลา <laughs> ที่แกแห่งนั้นเนี่ยจะมีกลุ่มเด็กๆที่อยู่ทั้งหมดด้วย แล้วก็เอา ผู้นำมีชื่อว่า The White Mamba หรือว่าจงอางขาว โอเค เดี๋ยวเราไปยุบกลุ่ม
Mission accepted.
<laughs>
Heading to Central Africa.
เดี๋ยวเราที่จะเอาพอเอ็ดไป ฮะ เอาละ เดี๋ยวปืนยิงสลบนี่ไม่ต้อง ให้คอยเอ็ดเอาไปนี่แหละ <laughs> ลาบรื่นกว่า ทีนี้ก็ไปกันได้ครับผม เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน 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 รถยนต์เราจะไม่เอาไป ตัดงบ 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 อันนี้ก็อัปเกรดจากฟูลตอน เป็นเลเวล3แล้ว ลดเวลาในการขน Extract สั้นลงแล้วก็เพิ่มปริมาณการขนด้วย เฮ้ยไปกันเลย เฮ้ย
Deploying.
อากี23 The White Mamba หรือจงอางขาวนี่เอง <laughs> ผู้นำของพวกเด็กของ5คนที่เราเอาพาตัวมา จับตัว White Mamba ทหารเด็ก และเป็นผู้นำพวกเขาด้วย พากลับที่ Mother Base อย่างแรก ไปที่บาวาบาซ่า หมู่บ้านมาซ่านี่เอง อ๋อมีชายโซเจอร์ด้วย โอ้โห อีไลเดอะไวท์แมมบ้า เอาละ แน่นอนครับ อนาคตเด็กคนนี้ก็จะโตขึ้น มาเป็นลิควิดสเน็กซึ่งจะเป็นศัตรูของลิควิดสเน็ก สองคนนี้ก็จะเป็น เด็กจากโครงการ เด็กโคลนนิ่ง ในโปรเจกต์ของเลยออฟองเทริบอลนะ เอาละ มีแค่นี้ใช่ไหม Extract the White Mamba จัดไปเอาชุดนี้ไปนี่แหละ
The map has been updated.
อ๋อจะให้คอยเอ็ดไปลาดตระเวน นี่
Please select a deployment point.
เป็น extract เดี๋ยวตะเวนลาดตระเวนนี้ก่อนเลย เช็คคนหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวทางไปแล้วต้องผ่านหมู่บ้านนี้
Marker placed.
ใกล้ๆ เดี๋ยวนานๆจะไปไหนเนี่ย
Enemy presence detected. The map has been updated.
เราทีแรกเราสั่งว่าเราให้ไปทางไหนนะ
Please select a deployment point.
ตรงนี้ไม่ใช่เห รอ ย้ายจุดก่อนสิควายเอส อ่ะ ลาดตระเวนให้หนำใจจะลุก <laughs> เฮ้ย ลาดตระเวนให้หนำใจไปเลยจ้ะ
Buddy has infiltrated the map has enemy presence detected. The map has been updated.
ชื่อคนดูก่อน โอ้โหหาเด็กหมดเลย โอ้โหโอ้โห
<laughs>
กี่คนละเนี่ย คุณพระ เฮ้ยอย่าบอกแล้วนี่เป็นทหารเด็กหมดเลยเนี่ย โอ้โห หืม ไม่ดีเลยแล้วเราอ่ะ ถือปืนแบบนั้น อุ้ย โอเคนี่จ่ายประกาศไปล่วงหน้ามา สิ นี่กลับมาละ มันทหารเด็กหมดเลย My God โห มีลาดตระเวนแถวนั้นด้วย แปลกใจให้ไม่มีผู้ใหญ่เลยสักคนสั่งยิงเลยดีกว่า Hey on the move พอ extract เด็กไม่ได้ประเด็น เพื่อนลบไปก่อน <laughs> ฝากคอยเอ็ดดูแลหน่อย ฝากให้เด็กๆเอ้ยฝากให้คอยเอ็ดดูแลจัดการ เกิดอะไรขึ้นวะ ไม่อาจจะพกไปหิ้วกันดูจากลักษณะแล้ว แค่แจ้งกันอ้อมๆว่าแบบเกิดอะไรขึ้นเท่านั้นน่ะ โอเคมันรายงานกับกลุ่มเพื่อนอยู่ไม่เป็นไร ไปเลยแล้วกัน
Enemy presence detected. The map has been
Your target, the White Mamba, showed up in this village out of the blue and took command of the child soldiers. The surrounding villages have been victims of their raids and brutality ever since. But if you extract their commander, those kids will have no choice but to stand down.
อ๋อ
Should wrap up the whole situation.
ถ้าลูกพี่มันโดนจับตัว ถ้า ลูกพี่โดนพาตัวไปได้พวกเขายังเป็นเด็กอยู่
They're still kids. You can't kill any one of them, including the commander.
จะฆ่าเขาไม่ได้ รวมกระทั่งพวกเขาประชาพวกนี้
If things get rough,
ด้วย
neutralize them by knocking them out or by tranquilizing them.
เดี๋ยวเราจัดการพวกเขาด้วยการยิงยาสลบหรือไม่ก็ทำการ CQC เข้าใจอยู่ มีเด็กหมดเลย อุ้ย สังเกตเห็นว่ามีการใส่หมวกป้องกันด้วย โอ้โหฉลาด ฉลาดเหลือหลาย
You have arrived at your destination.
นั่นแน่ ยิงเป็นซะด้วยไอ้หนูนี่ โอ้โหดูมัน เฮ้ยใช้กล้องส่องทางไกลเป็นด้วยเก่งนั่นเราอ่ะ ตามมัน
Sun will set shortly.
โอเคพระอาทิตย์ตกแล้ว น่าจะเป็นเวลาที่เหมาะ ปฏิบัติการภาคกลางคืน ต่อนะ เริ่มมากันละ ซ้ายขวาไม่มีนะ นี่ต้องใช้ไอ้คลื่นโซน่าเช็คเอาอ่ะ นี่เอ็กแท็กไม่ได้จริงด้วยเอาว่า cutscene Cutscene ก็ได้วะ มา
Medina ange yande, yina yabo kebangata, nyoke yampembe?
เธอสินะที่เรียกตัวเองว่า ไวท์แบมบ้าหรือจงอางขาว นี่ไงไอเด็กเปรต <laughs> โตมาแม่งเหี้ยเลย แม่งเหี้ยแต่เด็กเลยดีกว่า
Kimomosa ke somomononde.
นี่มันอยากบอกกับฉัน ว่า
Ya azini bibuti pusaka keke.
นั่นคง ไม่ใช่ชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้ใช่ไหม นั่นไง โมโหแต่แปลกใจกว่าคือสเน็กสามารถพูดภาษาของพวกนี้ได้ <laughs> หัวหมูด้วย เชื่อตัวเองเป็นเจ้าชี่ยังไงอะฮะ
Extraction arrived at Mother Base.
ตายแน่เองเฮ้ย อะไรเจ้าหนู อะไรฮะเล่นเป็นเด็กเป็นเล็กใช้แต่มีด ใช้เป็นแต่มีดเหรอเอาไปละ มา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  มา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  เอาไม้มาเล่นเหรอฮะไอ้เด็กเปรตนี่ CQC เราเหนือกว่าเขา มามาโหเปลี่ยนของใหม่ มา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  ฮะ จดไม่จดจำไม่จดจำไม่จดจำ เราเอาอะไรมา เฮ้ยลงมาแล้วอุ้ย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 โอ้โหเล่นมีด อ้าวอ้าวอ้าว มา ไปไหนละ ไปไหนละ หายหัวหมดเลยเอ้ยไอ้หนู วิสิตสเน็ก ก็มาสิวะไอ้แก นี่พ่อเองนะเฮ้ย อุ้ยอะไรเนี่ย <laughs> ปาได้ก็ปาไป เหมือนลิงนี่ได้จับเด็ก <laughs> อะไรฮะอะไรฮะอะไรนะฮะ เล่นอะไรไม่เข้าท่าโหว่องไวแท้โห ยิงเฮ้ย ไม่เป็นไรด้วย อุ้ยอุ้ยโอ้โหเล่นมอลโทฟเลย เล่นของหนักนะเราอ่ะ ฮะ ไปไหนละ ไปไหนละ ออกข้างล่าง <laughs> ก็เข้ามาสิแก จะเข้ามาหาได้ยังไงกันเหลาบัดโธ่ พระเอก
Not yet, Snake! It's not over yet!
มีทางจบแล้วสเน็กยังไม่จบหรอก แล้วแต่เลยไอ้หนู แกตายแน่ ไม่จบไม่จำอีไล ฮะ ว่ายังไง สู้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 เก้าอี้เก้าอี้ นั่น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  เฮ้ยมีดอีกแล้วโอ้โหขยันเล่นมีดไม่ปัดออกตบหน้าดันเก้าอี้ออกหักขาแย่งอาวุธ มีด เขามีสิทธิ์ฆ่าได้ตลอดเวลานั่นแหละทำได้ก็คือทำได้ เธอแพ้แล้วผู้การ <laughs> มา แล้วก็ล็อกตัว เดี๋ยวจับส่งกลับบ้านเอ้ยไม่ดีกลับไปจับส่งเข้าสถานรับเลี้ยงเด็ก มีลูกน้องเองอยู่ประมาณ 5-6 คนน่ะอยู่ที่ฐานรออยู่
Mission info has been updated. The map has been updated.
โอเค
Support helicopter requested.
เติมเพิ่ม โอเคพอกำลังมารับ
This is Pequod, arriving shortly at LZ.
อ๋อ มาละ ผมมาเลยทันใจจริงๆแท้
Have arrived at LZ.
มาพีคอส
Stand by.
เดี๋ยวเราพาเด็กนี่กลับเข้า <laughs> เอาลงก่อน เอาก็เอาเด็กขึ้นโอ้ยนอ เอาแล้ววางลงได้ไงไม่ได้กดวาง อ๋อทัดตีน มา เดี๋ยวขึ้นดีๆไหมไอ้ลูกชาย แต่จริงๆก็เป็นลูก เป็นเด็กในโครงการแต่ว่าเป็นลูกคนนี่มาเฉยๆนี่แหละ ยิง ยโส ลุกเองได้ เดี๋ยวว่ามี game over มีมันมาแพ้ซะหรอก <laughs> เกมแพ้แล้วไอ้หนู หัวหมูซะด้วย เห็นว่ามีบารมีจัดๆมาละ เอ้า นั่งสิ จะรออะไรล่ะ สกินเห็นว่ามีพก ไอ้หอยแต่หอยสังมาด้วย เอาไว้ปั่นเรียกพวก ใช่ไหมฮึ no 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 ดูมันทำ <laughs> ยิงก็ประสาทมากไม่ใช่เล่นนะไอเด็กคนนี้ นี่ได้โดนหนักกว่าเพื่อนแล้วนะเนี่ยเอาจริง
Extraction arrived at Mother Base.
โอเคว่าภารกิจจบ
Amazing. Mission complete. That right there is why you're the best, boss. The one and only.
The best แล้วผมนะ โอ้โห ได้ S ธรรมดา มาถึงละ ฐาน Mother Base ซีเชลวอเตอร์ ศูนย์บังคับการ มาถึงละ ไป ลง ลงมาเลยลูกชาย นี่คือบ้านใหม่ สหรัฐเลี้ยงเด็กจากพวกเองไง โง่ เขาจะพาลง ยิงเหมือนเดิม ได้ ได้ดิ เป็นไง ฐานใหม่ของพ่อ หรูกว่าไอ้นั่นตั้งเยอะตั้งแยะ
Welcome to Outer Heaven.
ขอต้อนรับสู่ Outer Heaven ตบหลังให้แสดงความเป็นมิตร แต่นี่ไม่ชอบว่ะ เอาละ เหมือนโดนหยามเกียรติ เฮ้ย เอาอีกละ เล่นมีด ไม่เข็ด รับได้ละกัน จับ นอน ล็อกแขน แล้วหัก ยังไม่เข็ด อย่ามาซ่าแบบนี้ ยังอีก ยังอีก ยึดไว้ก่อน นั่นแหละสเน็ก สั่งสอนเด็กมันต้องให้รู้ไม้ แข็ง
We got rules around here.
เรามีกฎของที่นี่
Never
อย่า คิดชักอาวุธ
draw a weapon on a fellow soldier.
ใส่ทหารร่วมรบ
You got that?
เข้าใจไหม นั่นแหละ สั่งสอนมันหน่อย มา หักแขนคืน <laughs> ปล่อยเขาไว้อย่างนั้นน่ะ เดี๋ยว ก็แขนขาดตาย
Anyone here can use a knife or a gun.
หรอก คนที่นี่ใช้ มีดกับปืนเป็น
What you're gonna learn is how to use your head.
แต่อย่างหนึ่งที่คือคุณเรียนรู้ก็คือต้องใช้สมอง ใช้ความคิด
Let's move!
ไปก็ได้แล้ว <laughs> ลูกพี่โดนกำลาบ ลูกน้องก็จ่อยไปดิ
When you get that under your belt,
และนี่เธอถูกควบคุม แล้ว
then you're free to leave.
ถ้าเกิดได้เมื่อไหร่ เธอก็จะไปไหนก็ไปก็ได้ ฮ่าฮ่าหันมามอง โอเค สูบบุหรี่ต่อ แต่พอเร่งเวลาปุ๊บเหมือนเดิมแบบเป๊ะๆเหมือนเป็ด <laughs> ผ่านเฟส เรียบร้อยนะ บอส
Boss, we've received some new job offers.
จะมีงานใหม่มาให้ เช็คที่ ไอจอยได้เลย
Details are on your iDroid.
งานอีกแล้วเหรอฮะ ทำไมต้องงานให้กูตลอดเลยโอเซลอด โอเคครับ ก็สำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะผมอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เป็นกำลังใจกันด้วย โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอเล่นไอ้นี่ปุ๊บ
Far in the distance, there is light A light that burns these scars of old. All this pain reminds me of what I am. I'll live, I'll become all I need to be. Oh.